ดีครับผมช่างแฟลตยะลาวันนี้มาอยู่ในช่อง FLAT Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้ามาดูรีวิวที่ร้านแล้วกัน เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆก็เบื่อ วันนี้อยู่กับเจ้า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i ปลาวาฬ แอล อี ดี สีดำ สาย clean แนว dark เดี๋ยวพามาดูเลยแล้วกัน มามานี่เลยคันนี้เลยครับ นี่คันนี้ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดกันรถใหม่นะครับรถใหม่ป้ายแดงเลยเก็บรายละเอียดกันพอสมควรเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบื้องต้นแล้วกันนะครับ มีอัปเดตอะไรบ้างก็เดี๋ยวพามาดูช่วงด้านบนก่อนด้านบนนี้เดิมๆนะแต่ว่าปั๊มบนนะครับเอาที่ปั๊มบนก่อน ปั๊มบนเป็นปั๊มอาดิลินแท้นะครับงานไทยแต่เป็นงานแท้นะแล้วก็ฝังนี่ หลายคนถามนะครับนี่นี่ หูกระจกนะครับนี่รถใส่ปั๊มนะครับแต่ว่าหูกระจกต้องมีแยกนะไอตัวนี้ติดตั้งยากมากนี่อะดีลินนะครับนี่ตัวอะดีลินนะครับเลเซอร์เนี่ยนะครับ มาเป็นปลอกแฮนด์นะปลอกแฮนด์อาริเต้นะครับปลายแฮนด์เป็นกึ่งมือนะครับนี่เป็นงานเลสกึ่งมือนะครับขยับเข้ามานิดนึงก็จะเป็นการสะบัด เฮอร์ลิน super black แกนเงินหมุดทอง นะครับไล่ขาจับสวยๆเนียนๆนะครับอันนี้ผมเลี้ยวไม่ได้พอดีผมยกล้อหน้าอยู่ นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาที่ล้อหน้าก่อน ล้อหน้าก็จะเป็นจานแมมโบ้ black เลเอ black black gold นะเอ้ black ไม่ใช่เด็ก black silver ก็คือ black เงินนะครับไล่ น็อต น็อตเลดอ่าน็อตเลดนะครับจานแมมโบ้ตัวนี้ยังไม่เขย่านะยังใหม่อยู่ แล้วก็แกนล้อหน้าหัวสนาม นะแกนล้อหน้าหัวสนามแล้วก็มาเป็นปั๊ม แปดจุดหนึ่ง นะครับเป็นงานสำเนา เป็นตัวหล่อนะเป็นตัวเก่างานสำเนาแล้วก็น็อต กลึง เลดแล้วก็เป็นขาจับ ซี เอ็น ซี สายสวิตช์ปลดวาล์วแท้นะครับเส้นนี้พันกว่าบาทนะเกือบ สองพัน นี่ไล่สายสวยๆนะครับตัวปลดวาล์วแล้วก็ขึ้นมาเป็น ขาจับสาย ซี เอ็น ซี นะตัวนี้แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยว เก็บรายละเอียดนิดหน่อย อ่ะทีนี้มาด้านนี้ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรครับยางหน้าเป็น ไอ อาร์ ซี นะลายแบ็คเทคนะครับล้อเป็นโยโกนะครับนี่นี่ล้อเป็นโยโกนะ แล้วก็มาด้านหลังขยับมาเป็น พักเท้าหน้า ฮายาเต้ แล้วก็มาเป็น ขาตั้งข้างมีเนียม เอส อาร์ แล้วก็ไล่น็อตหัวกึ่ง นะครับเลดหัวกึ่งนะครับแล้วก็มาเป็นอุดจันอุดอุดบางโซ่เลด แล้วก็น็อตหัวล้าง ข้างหลังใส่กันช้ำ แล้วก็ น็อตแกนล้อหลัง นะครับหัวสองชั้นแล้วก็ไอตัวนี้ก็เป็นงานกึ่งนะครับนี่งานกึ่งแล้วก็ตัวตั้งหางปลา โช้คหลังเป็นโชว่าสำเนานะครับแกนดำ นี่สวยๆนะครับเป๊ะๆเลย ล้อหลังก็เป็น ลายเม็กซิก เบอร์ขนาด สองห้าศูนย์นะก็คือเบอร์หกสิบครับนะ อันนี้เป็นแกนดำนะแกนดำสำเนามา แล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวตั้ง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 หางปลานะตัวตั้งหางปลาก็เป็นมือลิง ขาตรง แล้วก็เป็นสายเบรกเลดขาดำเลด แล้วก็มาเป็นโช้คนะแล้วก็มีท่อ นี่สำนัก เป็นคอสแตนเลสนะครับเชื่อมเก็บงานแล้วก็มีอุดคันสตาร์ท แล้วก็ไล่น็อตแข็ง แล้วก็เป็นอุดน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวตำแหน่งพวกนี้นะพวกน็อตชุดสีอะไรพวกนี้ อ่ะโดยประมาณก็จะประมาณนี้เรียบๆนะครับสาย clean เก็บงานไปเรื่อยๆ โดยประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวรอบๆให้ดูแล้วกันนะครับใครสนใจที่ เข้ามาติดตั้งอะไรที่ร้านนะครับสั่งมาจาก Shopee สั่งมาจาก Lazada สั่งมาจากเพจออนไลน์ใดๆนะครับเราสามารถรับจบงานให้นะครับรับติดตั้งงานเนียบๆฝีมือแบบ เน้นรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถทักแชทเข้ามาได้ ราคาค่าแรงก็สามารถทักถามก่อนได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันผมช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับฝากปลาวาฬ แอล วี ดี ไว้ ติดตามไว้ด้วย ไป stop ที่ตรงนี้ ทีนี้ ไม่